สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมเจ้า Royal Enfield สามร้อยห้าสิบ ซี ซี ครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าคันนี้ทำอะไรกันไปบ้างครับผม มาอย่างแรกเลยครับผม นี่ครับชุดหน้าเราใส่แผงคอแต่งครับผม ต่อโช้คสามนิ้วครับผม แล้วก็ใส่ไฟหน้าแต่งหูไฟก็ทำใหม่ครับ ใส่ด้วยล้อหน้ายี่สิบเอ็ดนิ้วครับผม คันนี้ไม่ใส่เบรกครับเน้นโล่งๆครับผมแล้วก็ตัวแฮนด์นี่ก็สั่งทำใหม่ครับ เป็นแฮนด์งานสร้างครับผมจากร้านโอเคที่ช็อปครับ ใส่ด้วยกระจกจับแฮนด์ แล้วมาด้วยครับประกับแต่งตัวนี้เป็นแฮนด์ขนาดยี่สิบห้ามิลครับแฮนด์จะใหญ่กว่าของเดิม อ่าแล้วก็นี่สวิตช์ไฟแต่งครับสวิตช์ไฟเลี้ยวสวิตช์สตาร์ทสวิตช์แต่เนี่ยก็จะเป็นอันเล็กๆแบบนี้ครับเราไล่ไฟใหม่ ไมค์หายไปไหน ไม่ได้หายครับผมไมค์นี่จะอยู่ด้านข้างนี้ครับผม อ่าไมค์ยังอยู่ครับแอบไว้ด้านข้างตัวนี้ก็ทำเป็นถังสปอร์เตอร์ครับผมตัวนี้ก็สามารถใส่ปั๊มติ๊กเดิมได้เลย ของทางร้านครับนี่แล้วก็ลูกค้าสั่งลายมาว่าอยากได้ลายไหนแล้วก็จัดให้ครับ แล้วก็มาครับช่วงหลัง ตัวนี้ท่อก็เป็นท่อปลายแจกันครับ งานของทางร้านครับผม ลูกค้าก็สั่งทำครับจัดให้ ตัวนี้ยืดสวิงอาร์มด้วยครับผม ยืดสวิงอาร์มสามนิ้วครับแล้วก็ใส่ด้วยโช้คสิบนิ้วครึ่ง ทรงมันก็แบบจะยาวๆหน่อยครับผม แล้วก็ทำพวกบังโคลนใหม่ขาบังโคลน Sissybar สร้างใหม่ครับผมแล้วก็นี่เบาะแต่งครับตัวนี้สามารถซ้อนได้ด้วยนะครับ อ่าไม่ใช่หลังแข็งนะครับผมตัวนี้ก็เด้งได้ครับมีโช้ค อ่าล้อเราก็เปลี่ยนครับ เดิมๆเนี่ยเป็นล้อแม็กแล้วก็เปลี่ยนล้อหลังมาใส่ล้อสิบแปดครับใส่ด้วยยาง เค เจ็ดสิบ ครับผม ของ Dunlop เป็นไง สวยงาม อันนี้ลูกค้ามาจากศรีราชาเลยครับผม เดี๋ยววันนี้จะขี่กลับบ้านครับ สวยงามสวยงาม โช้คหน้าเราก็ลอกสีครับลอกสีแล้วทำการปัดเงาไฟเลี้ยวเรามีนะครับนี่เราแอบไว้ข้างๆง่ายๆครับ สวยงาม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไฟเลี้ยวหลังก็จะประมาณนี้เล็กๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นรุ่น Hunter Hunter สามห้าศูนย์ แต่งออกมาได้หล่อขนาดนี้นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับผม